เป็นไงบ้างคะฉลองปีใหม่แบบ น่ารักน่ารักเขาดาวยังไงเอ่ย
เอาวิดีโอคอล
ก็
ก็ถามเรื่อง
มาเลย
เอาใช่วิดีโอคอลกัน
คอ
ทำไมไม่ไปอยู่ด้วยกันนะ
ขาดกันไม่ได้อย่างงี้
<chuckles>
ไม่ไปด้วยกันลา
เออจริงๆก็อยากให้ไปด้วยกันแต่ด้วยความที่พอเขาเคลียร์งานแล้วมันไม่ทันฝั่งเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่น
จ้ะ
อาเขาก็เลยไปเกาหลี
ค่ะพอเขา จัดการอะไรได้ไม่ทันเขาก็เลยไปนู่นเลยไป
เสียดาย
แต่จริงๆมีการ
หาที่
ไหม
ชวน
ชวนกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ <chuckles> แต่ว่า
เขาเป็นห่วงเราเรื่องที่ไอ้นี่ป่ะครับที่แผ่นดินไหวด้วยป่ะที
ญี่ปุ่น
เป็นห่วงค่ะใช
่ เราโพสต์ที่เราหายกัน่ไปเลยทั้งคู่
ใช่ๆๆๆเขาก็ห่วงค่ะเขาก็เป็นคนโทรมาบอกตอนนี้มันถึงอันนี้แล้วนะบอกว่าให้หนูอะเก็บข้าวเก็บของแล้วขึ้นที่สูง
จะไปไหน
เฮ้ยแผ่นดินไหวต้องขึ้นที่สูงเหรอ
หมายถึงนะ หมายถึงตอนนั้นน่ะเหรอ
ไม่ตอนนั้นคือหนูอะพักใกล้ทะเลนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ใกล้ใกล้ที่เขาเกิดสึนามิแต่เขาสั่งให้เฟิร์นอะแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวนี้แล้วขึ้น
เหรอ เออ อ๋อ
เออ
ที่สูง
เออ
ก็เลยแพ็คกระเป๋า
เออ
แล้วสูงสุดของเราคือตรงไหนตอนนั้น
ชั้นสอง
แล้วผู้ชายบอกให้ทำอะไรก็ทำงี้เหรอ
ตกใจคือจริงๆมันต้องขับรถถึงจะขึ้นเขาได้ไอเราก็แพ็คไว้ก่อนผู้จัดการไม่อยู่เพราะว่ารถอยู่กับแกแกออกไปแบบออนเซ็นอะไรอย่าง
เออ อา
เขา
งี้
เออ
โทรมาเป็นสายแรกเลยป่ะในความเป็นห่วงเรา
โทรใช่ค่ะโทรตลอดอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆคนทักไปถามเยอะไหมเพราะพอเกิดเหตุการณ์แล้วปุ๊บก็คือเห็นแบบ
อยู่ญี่ปุ่นเลย
เราอยู่ที่นั่น
เออคนก็เป็นห่วง
เยอะค่ะเยอะเราก็ตกใจอะเราก็เป็นคนแบบขี้ตกใจอยู่แล้ว
เออแล้วคนขี้โวยวาย
ใช่ ก็เลยเก็บทุกอย่างใส่ถุงเท้าด้วยเผื่อขึ้นที่สูง
เหรอ
แล้วจริงตอนนั้นเราได้แบบสัมผัสรู้สึกอะไรไหมว่าเออมันมีเหตุการณ์ใด
ตรงฝั่งหนูไม่รู้สึกเลยค่ะใช่
อืมแรงสั่นสะเทือนไม่มีเพราะว่าเราอยู่ไกลถูกไหม
ใช่อยู่ใกล้อยู่ไกลจริงๆแล้วอยู่ไกลค่ะแต่ว่าตกใจเหมือนอยู่ใกล้
เออมันเราได้เช็กข่าวไหมคอยเช็กข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสแบบเข้ามาใกล้เราหรืออะไรยังไง
ก็เช็คค่ะก็จริงๆเช็คเรื่อยๆเลยค่ะจะได้เตรียมตัวถูกแผนถูกกระเป๋าที่เก็บไปแล้วจะได้รู้ว่าเอาออกมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือไม่ได้ตื่นตูมแต่ว่าเก็บกระเป๋ารอแล้ว
ใช่เราต้องแบบระแวดระวังค่ะเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ๋อ
ๆคือณ moment นั้นคือแบบจะต้องแบบรีบกลับไทยไหมหรือว่าจะต้องยังไงต่อวางแผนยังไงตอนนั้น
เที่ยวต่อดี
ก็ไม่เที่ยวต่อกะว่าจะขึ้นที่สูงค่ะขึ้นเขาไปก่อนคิดได้แค่นั้น
แล้วหลังจากนั้นที่มันเกิดถึงแม้ว่าจะอยู่คนละเกาะหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรของเราปะ
ไม่มีเลยค่ะทางฝั่งที่หนูเดินทางไม่มีอะไรกระทบเลย
ก็คือการเที่ยวครั้งนี้ราบรื่น
ราบรื่นค่ะมีเรื่องน่าตกใจบ้างแต่ก็แบบก็ระวังไปตาม
เป็นอะไรจ๊ะ
นั่นแหละค่ะข่าวนั่นแหละค่ะ <chuckles>
อ๋อแค่นั้นอ๋อ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรอันตราย
ไม่มีอะไรอันตรายค่ะ
อืม
แล้ว feeling วิดีโอคอลมันเป็นยังไงมันแบบมันเหมือนอยู่ด้วยกันไหมหรือว่า
ไม่เหมือนแต่ว่ามันก็ดีค่ะรู้สึกว่าแบบพอมันเริ่มต้นปีเราก็อยากอวยพรอะไรดีๆให้กันมีอะไรที่อยากบอกกันหลายอย่าง
อวยพรอะไรเขาไป
<laughs> ก็อยากให้เขาเป็นปีที่ดีแหละ
เออ
แล้ว
เออ
งานด
เขาอวยพรอะไรเรา
ี
เขาก็อวยพรคล้ายๆกัน
อันนี้
งานดีรักดี
สาธุค่ะ
อันนี้เขาดาวปีแรกไหมอะ
เออไม่ถามว่าอวยพรเขาอย่างงี้เหรอ
อ๋อไม่ได้ว่าให้พรเนาะ
ไม่ได้ให้พร
อ๋อ
เออ
ก็อวยพรอย่างนั้น
เอ
อันนี้เขาดาวด้วยกันปีแรกไหมหรือว่ายังไงในฐานะแฟน
อ
อวยพรเขาดาวออนไลน์
ใช่ ใช่ใช่
แต่เรียกว่าเป็นวิดีโอคอล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีกว่า
วิดีโอคอลไปก่อนเดี๋ยวมันต้องมีโอกาสสักปีแหละ
เออ
เอ
อุ้ย สักปีต้องเป็นของเราใช่ปะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่กลับมาเจอกันแล้วไหม
เออ
เจอแล้วค่ะจะเข้าไปรับ
เจอกันแล้วค่ะเออของขวัญปีใหม่มีอะไรให้กันบ้าง
ไม่มีเลยนะคะ
เขาไปรับแล้วเป็นไงบ้างกอดด้วยความคิดถึงเลยไหม
เพราะว่า
คนเยอะค่ะเขินนิดนึงใช้ขนของก่อน
เออ
แล้วซื้ออะไรมาฝากเขาแล้วซื้ออะไรมาฝากเขา
ถ้าไม่มีคนล่ะ
ก็ของกระจุกกระจิกน่ารัก
ทำไมเฟิร์นมันยิ้มขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอาก็อยากรู้
มีหลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่นของดินสอติงตองไหม
เดี๋ยวเหรอ
ทำไมแบ๊วจังอะ
<laughs> มันต้องมีบ้างเพราะว่า
เดี๋ยวก็ตุ๊กตาบ้างอะไรบ้างเขาไม่ซื้ออะไรให้มันดีๆอะ
ไม่ มันไม่ใช่มันก็มีมันก็ดีอยู
เออ
อ่ะแล้วเขาซื้ออะไร
่
เออ
มาให้เรา
หลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่น
ชนกันไหม
ไม่ถึงกับชนแต่ก็มีกางเกงแปลกไหมผู้ชายซื้อกางเกง
ซื้อกางเกงให้เรา
เออมีกางเกงด้วย
เป็นกางเกงแฟชั่น
เก่งคู่
กางเกงแฟชั่นไม่คู่อะค่ะเขาบอกว่าน่ารักด
อ๋อกางเกงช้างเงี้ยเหรีอ
กางเกงช้างกางเกงช้างในไทยมี
เขารู้ไซส์เราเลยเหรอ
เขาเป็นกางเกง free size
โอ้โหยังยืด
อ๋อ
เราจะขยี้ทำไมก็ยืดด้วย
ด้วย เหรอ
ปลอดภัย
อ่าฮะ
คู่เราเป็นคนซื้อของแปลกกันนะคู่อื่นเขาแบบซื้อของแบบโรแมนติกน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ก่อน เสื้อคู่
อันนี้กล่องดินสอกับกางเกง free size
เออ
แต่มันน่ารักมันเป็นแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าอีกฝั่งต้องชอบ
อ๋อ
แล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
ใส่ยัง
เขาเรียกว่าเป็นของธรรมดา
ใส่แล้ว
ของธรรมดาที่พิเศษ
ใช
ลงไอจียั่ง
ก็พวกคนชิลๆไง
เออเออแล้วเฟิร์นซื้ออะไรให้เขานะยังไม่รู้เลย
หนึ่งในนั้นมีกล่องดินสอเราไม่ฟังมีหลายอย่าง
อันเดียว มีอะไรอีกอะชอบชอบพูดไม่หมด
แล้วเขาเห็นกล่องดินสอแล้วเขาเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่า อ้าวใส่อะไรเขาถามก่อนก็บอกว่ากล่องดินสอ
เออ
เอาไว้ใส่ดินสอปากกาที่แบบเวลาเราอ่านบทอ่านอะไร
อ๋อ เออก็ได้ใช้งานจริง
เออใช้งานจริง
เออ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 
เรื่องเลยเป็นเรื่องของดินสออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าก็ของขวัญไงอยากรู้
อ๋อ
หรือว่าเก็บตุ้มใหญ่ไว้วาเลนไทน์เดือนหน้าเลย
ก็ตามเทศกาลตามสิ่งที่เราเจออะไรมาน่ารักเห็นอะไรก็คิดถึงเขาค่ะ
จะเล่นใหญ่อีกไหมเล่นใหญ่ไหม
ไม่เคยเล่นใหญ่เลยสักครั้ง
โอ้โห
หรอใหญ่หรอ
คิดไม่ได้หรอก
เรา เราไม่เท่าไหร่เขาอะ
ใช่ เขาก็ชิวๆไม่มีใครเล่นใหญ่หรอกค่ะ
เออแต่เราไม่คาดหวังกับวาเลนไทน์ปีนี้ใช่ไหม
ไม่ ค่ะไม่
เออ
วาเลนไทน์รับงานคู่ไหม
ไม่คาดหวัง
สาธุอยากได้
อยากได้
พร้อม
ไม่คาดหวังเขากลับไหม
พร้อม
ไม่คาดหวังเขากลับหรือเปล่า
ไม่คาดหวังเขากลับไหม
ยังไงนะ
ไม่คาดหวังวาเลนไทน์เขากลับ
ไม่คาดหวังเขากลับ
อยากได้ผู้จัดการบอกว่า
ล่าสุดผู้จัดการบอกว่าไม่มีคิว
อยากได้เช็คคิวเต็งก่อน
เนาะ
เออ
เออ
เนี่ยขอคนข้างหลังไว้
มีติดต่อมาไหมมีติดต่อมาไหม
มันไม่มีหรอก
มีติดต่อมาไหมหนูไม่รู้อยู่แล้วต้องทำ
มี
คือขอนี่คือขอให้มีงานคู่ในวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเหรอ
มีแต่มันไม่มีคิว
จริงวันไหนก็ได้ค่ะชอบทำงานด้วยกัน
ทำงานอย่างเดียวเหรอ
ก็ทำ
ก็ชอบทุกอย่างด้วยกัน
เออแล้วอยู่ด้วยกันน่ะจบถูกไหม
เราจะเอาอะไรน่ะ
เหมือนเวลาพูดถึงนายก็ยังเขินอยู่เหมือนมากๆเหมือน
เออ ดูเหรอดูเหมือนเขินเหรอ
เหมือนที่สุด
โอ้โห
ดูไม่ออก
ม้ วนเป็นเลข8แล้วเนี่ย
ไม่เคยหรอกมั้งตัวบิดขนาดนั้นนะ
ดูออก โอเคเอาใหม่ยืนนิ่ง
เออยังเขินอยู่เนาะ
ๆยังเขินอยู่
เบาได้เบา
เนาะหมายถึงพวกเราอะเบาได้เบา
เออ
เอาหมด